อ้าว เข้ารอบเหรอ ไม่ตกรอบเหรอ เฮ้ย ทำไมอ่ะ เออฟอร์มก็ไม่ดีนะ แพ้ฟูแล่มมาคาบ้าน ก่อนเกมเมื่อวานเขาก็บอกกัน ไม่รอดมั้ง โดนเจ้าป่าซัดแน่นอน เอ้า ไปชนะเขาซะแล้ว หนึ่งศูนย์ ฮะ มันยังไง แมนยู ไปยื้อไปต่อลมหายใจ อยากได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ ว่ากันอย่างนั้น เหรอ อือหือ แล้วพอชนะเข้าไปเจอใคร เจอเพื่อนรักเลยทีเนี้ย อริตลอดกาลเลยทีเนี้ย อือหือ สงสัยรอบหน้า ตกรอบซะละมั้ง ก็สารภาพตามตรง มันเตะดึกอะ ตีสองสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นพี่อ้นก็ตื่นมาดูไฮไลท์เอา จากที่วิเคราะห์ไฮไลท์นะ เหมือนเดิมเลย แมนยู ยี่สิบ นาทีแรก มึงเล่นดีอีกแล้วอะ มึงไปยิงเขาเยอะเลย แม็กทอมอย่างนี้ แอนโทนีอย่างนี้ แรดฟอร์ดอย่างนี้ โอ้โห ไปยิงใส่เขาใหญ่เลย แต่ประตูเขาเหนียว ปัดได้หมด แต่หลังจาก ยี่สิบ นาทีแรกอะ ขนาดไฮไลท์นะ ดูทรงเนี่ยกูรู้เลย เอาแล้ว เหมือนเดิมอีกแล้ว มาเรื่อยๆเลยฟอเรสขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอนาน่าจากตอนแรกเนี่ยยืนเฉยๆ ไม่ค่อยได้ทำอะไร รับส่งบอลกับเพื่อนมากกว่า สรุปสุดท้าย พอผ่าน ยี่สิบ นาทีแรกเท่านั้นแหละ งานมาเลย เดี๋ยวปัด เดี๋ยวปัด เดี๋ยวยิงเฉียวไปเฉียวมา เดี๋ยวต้องโดดเช็คคานเช็คเสา อุตลุดไปหมดเลย โอ้โห ได้ข่าวว่ากลางโบอีกแล้ว แล้วลูกพี่ลูกน้องของพี่อ้น โซฟิยานอัมราบัต เมื่อคืนลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายใช่ไหม โอ้โห ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าผ่านตลอดเลย <laughs> เวลาเล่นเป็นแบ็กเนี่ย เออ แต่ก็เข้าใจได้ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด แบ็กซ้ายไม่เหลือใครแล้วก็ต้องลงไป แต่ประโยชน์ของอัมราบัตนั่นก็คือการ invert เข้ามาเล่นตรงกลางนี่แหละ ช่วยบูโน่ ช่วยคาเซมิโร่หน่อย เมื่อคืนไมนูไม่ได้ลงเนาะ พักไป แม็กทอมยืนเป็นกลางรุกเลย อื้อหือ และสกอตแม็กโทมิเน่เมื่อคืนน่ะ มึงควรจะมีประตูซะด้วยซ้ำ แต่ก็ติดเซฟไปหมด อุตส่าห์มง อุตส่าห์ยิง อุตส่าห์สะกิดบอลเปลี่ยนทาง ก็ไม่เข้ากรอบเลย แหม อะไรจะขนาดนั้นวะ ฮะ แล้วก็อย่างที่เด็กผีคาดการณ์กันเอาไว้ โอ้โห ถ้าตรวจเยี่ยวเนี่ย เยี่ยวเหนียวกันทุกคน บอกเลย ลุ้นตลอด เก้าสิบ นาทีจริงๆ เล็บเล็บสิบนิ้วเนี่ย ไม่รวมถึงเล็บเท้าเนี่ย เหี้ยนเตียนไปหมด เพราะว่านั่งกัดเล็บตลอดเวลา นะ สรุปสุดท้ายก็ได้ คาเซมิโร่ ที่เกมนี้หัวแตกอีกแล้ว มงเข้าไปนาทีที่ แปดสิบแปด เออ ถ้าเกิดมันจะชนะแบบกระท่อนกระแท่นน่ะ เอาแบบนี้เลย ยิงแม่งท้ายเกมทุกนัดไปเลยแบบนี้ มันจะได้จบจบนะ เออ เออ แต่เกมที่แล้วก็ยิงนาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ทดเจ็บ เจ็ด นาที ก็แพ้คาบ้านนี่หว่า เออ แต่ไม่เป็นไร เกมนี้ก็ชนะไป จากการโหม่งของคาเซมิโร่และก็มีดราม่าเล็กๆเกิดขึ้น ก็ทางฝั่งของมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยเขาก็โพสต์ในสตอรี่บอกว่า เฮ้ย จังหวะได้ประตูชัยของแมนยูเนี่ยทำไมมันไม่ล้ำหน้า เหมือนจังหวะที่เฟอร์กิลฟานไดค์โหม่งให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำใน เก้าสิบ นาที เกมคาราบาวคัพล่ะ ฮะ เนี่ยดูสิ เอนโดกับวาราน ยืนล้ำหน้าด้วยกันทั้งคู่เลย แล้วทำไมเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ตัดสินถึงมองว่าลูกนี้ได้ประตูไม่ล้ำหน้าล่ะ มึงยังไม่ชินอีกเหรอ มอร์แกนกิฟไว้ฮะ กูถามจริง ฮะ มึงยังไม่ชินกับมาตรฐานการตัดสินของผู้ตัดสินในอังกฤษอีกเหรอ มันเปลี่ยนได้ทุกเกม มันเปลี่ยนได้ทุกนัด เผลอๆครึ่งแรกตัดสินอีกอย่าง ครึ่งหลังมันยังตัดสินอีกอย่างเลย เพราะอะไรรู้ไหม กูมีตัวอย่างให้ดู นี่ไง มอร์แกนกิฟไว้ สองภาพนี้มันต่างกันตรงไหน ถามจริง เมื่อฤดูกาลที่แล้วคาเซมิโร่เนี่ย เอามือไปจับคอของวิลฮิล ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมา เพื่อนมึงก็เอามือไปจับคอบรูโน่เฟร์นันเดส ถามหน่อยว่าใครโดนใบแดงหรือว่าไม่โดนทั้งคู่ ติ๊กตอก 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 สรุปสุดท้าย คาเซมิโร่โดนอยู่คนเดียว ส่วนเพื่อนมึงไม่โดน นี่ไงมาตรฐานการตัดสิน ทำไมคาเซมิโร่เนี่ยมันจับสองมือดูน่ากลัวกว่าไอ้คนข้างล่างที่มันจับมือเดียวเหรอ ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลย หรือว่าคาเซมิโร่เนี่ยมันออกแรงนิ้วกลางกับนิ้วชี้และก็นิ้วโป้งบีบคอไปแล้ว ส่วนเพื่อนมึงเนี่ยแค่เอาไปทาบเฉยๆ หรือไงมอร์แกนกิฟไว้ ฮัลโหล ชินซะเถอะกับมาตรฐานการตัดสินของกรรมการในพรีเมียร์ลีกและกรรมการในอังกฤษ แม่งก็เป็นแบบนี้แหละไม่อยู่กับร่องกับรอย และฟอร์มการเล่นของพี่เกษมรวมไปถึงความทุ่มเทจนหัวแตกอีกรอบ และยังเป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมชนะ ก็เลยทำให้พี่เกษมของพวกเรารับรางวัล Man of the Match ไปเรียบร้อย โอ้โห ช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะพี่เกษม แตกไปสองแผลแล้วนะพี่นะ หวังว่าเกมหน้าพี่จะไม่แตกอีก โอ้โห สมองกระทบกระเทือนบ้างแหละกูว่า เอายังไงกันดีเด็กผี เราควรจะใช้คำว่าอะไรดีกับฟอร์มการเล่นของอังเดโอนาน่าในช่วง สี่ ซาห้า นัดที่ผ่านมา โอ้โห เซฟอุตลุดเลยนะ ลูกที่เคยเซฟไม่ได้ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย เดี๋ยวนี้เซฟได้หมดนะ ไม่มีผ่านมือ ใช้คำว่าร่างทองพอจะได้ไหม ฮะ สี่ซาห้านัดที่ผ่านมาเนี่ย เซฟเกิน ยี่สิบ ครั้งไปแล้วมั้ง เมื่อคืนก็ล่อไปหกเซฟ แล้วดูสิ หัวจิตหัวใจ โดนกองเชียร์ฟอเรสต์โหดาตลอดทั้งเกม เจ้าตัวก็เลยหันไปส่งหัวใจให้หนึ่งดอก แม่มึงนี่จิตใจมันได้ ก็รักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองเอาไว้ นอกจากจะเซฟดีแล้ว จ่ายบอลเปิดบอลยาวแม่นซะด้วย ชมได้ยังเด็กผี เด็กผีบางคนยังด่าอยู่เลยโอนาน่า เด็กผีบางคนบอกทำไมไม่ขายออกไป งง ขายทำไม ฟอร์มดีแล้ว เฮ้ย ถ้ามันดีอ่ะก็ชมบ้าง เพราะตอนที่มันไม่ดีอ่ะด่ากันยับเลย อคติหรือเปล่า ส่วน เอฟ เอ ครับอีกสองคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะ ก็เป็นเพื่อนรักแดนใต้เชลซี เอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ สามประตูต่อสอง เกือบไปเหมือนกันนะเพื่อนนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเราในรอบถัดไป อย่างหงแดงลิเวอร์พูลก็บอกเลยว่าสบายเท้าสบายตีน เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สามประตูต่อศูนย์ คณะลูกกอกของเจเกนคอปยังโหดร้ายเหมือนเดิม อื้อหือ เพื่อนรักแดนใต้ไม่ได้เจอกัน ดันเจอคู่อริตลอดกาล บอกเลยว่าบันเทิง โอ้ย ตกรอบหน้าซะแล้วมั้งกู ซึ่งแดงเดือดรอบแรกในซีซั่นนี้เนี่ย จบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่แอนฟิลด์นะ เพราะว่าแมนยูเนี่ยเอารถบัสโชคชัยทัวร์ไปจอดเอาไว้ สาม คันจนเจาะไม่เข้าเลย ก็อย่างว่าแหละกลัวโดน เจ็ดศูนย์ อีกรอบนึง แต่เกม เอฟ เอ คัพเนี่ยจะแข่งกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด ถ้ามึงยังจอดรถบัสแบบนั้นอีกเนี่ย สงสัยถ้าตกรอบนะเอริกเทนฮากแล้วก็ลูกทีม มันต้องมีหือมีอือใส่ลิเวอร์พูลของเจเกนคล็อปบ้างนะ แล้วความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยมันเยอะกว่าเราด้วย เพราะเขาอยากได้สี่แชมป์ อยากจะส่งเจเกนคล็อปในฤดูกาลสุดท้ายแบบสวยๆ ส่วนเอริกเทนฮากเนี่ยอยากจะส่งท้ายตัวเองก่อนโดนปลดให้สวยไหมล่ะ ถ้าอยากเป็นแบบนั้นน่ะก็ทำให้มันดีหน่อย ไม่ใช่แพ้คาโอลด์แทฟฟอร์ดอีกล่ะ โอ้โห โดนล้อไตห่าเลยกูพูดเลย ส่วนอีกสามคู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพเนี่ยก็เป็นวูฟเจอกับโคเวนทรี เชลซีเพื่อนรักแดนใต้ของแมนยูเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ก็ถือว่ารอบแปดทีมมีคู่ใหญ่สองคู่นะ แมนยูลิเวอร์พูล แมนซิตี้เจอกับนิวคาสเซิล ก็หวังว่าถ้ามันดีจริงๆ ถ้ามันโอเคจริงๆ ผ่านลิเวอร์พูลไปได้ คงไม่เจอซิตี้นะ โอ้โห อันนั้นมันก็จะเกินไป โอ้โห แล้วพอพี่อ้นพูดจบประโยคเมื่อกี้ไปบอกว่าถ้าผ่านลิเวอร์พูลไปได้อย่าเจอแมนซิตี้นะ เด็กหงฟังปุ๊บของขึ้นเลย คอมเมนต์สวนขึ้นมาทันที ปะโถไอ้ล้น มึงเอาสภาพทีมมึงให้รอดก่อนเถอะ จะมาผ่านทีมพวกกูได้ยังไง สภาพแบบนี้ใจเย็นครับพี่ ผมก็พูดเผื่อเอาไว้เฉยๆ โอ้โห อารมณ์ขึ้นง่ายจริงๆ เออ พี่มีลุ้นสี่แชมป์ ผมก็อยากได้สักแชมป์หนึ่ง ถ้าผมผ่านพี่ไปได้จริงๆอ่ะ มันก็ดีครับพี่ แม่ ใจร้อน เอาวะ เด็กผี อย่างน้อยๆ ก็ยังเข้ารอบต่อไปได้ แม้จะกระท่อนกระแท่นเหมือนเช่นเคย ก็หวังว่าเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย มันจะมีปาฏิหาริย์บ้าง มันจะผีเข้าฟอร์มดีกันทั้งทีมบ้างนะ ก็หวังจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่รู้ว่าจะหวังขึ้นหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเจอลิเวอร์พูลในรอบแปดทีม เอฟ เอ คัพเนี่ย สุดสัปดาห์เนี้ยมึงเคลียร์ให้ได้ก่อน เจอแมนซิตี้ กูว่าเละอีกแน่นอนเลย โอ้ยเหนื่อยใจจริงๆ อ้าว ก่อนจะจากกันไป เด็กผีที่ได้ดูแบบ เก้าสิบ นาที ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่อ้นหน่อยว่าเมื่อคืนเล่นเป็นยังไงกันบ้าง อยากระบายอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยได้เลยใต้คลิปนะจ๊ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ไม่ตกรอบชนะ <laughs> แต่รอบหน้าไม่แน่